เพราะคุณชัยเกษมเนี่ยเป็นอดีตอัยการสูงสุดเรื่องราวเนี่ยนะครับจะตามกันมาอีกเป็นพรวนการไม่สั่งฟ้องคุณทักษิณ คุณชัยเกษมนี่นี่สัมภาษณ์อย่างนี้ก็รู้ตัวเลยเขาไม่ประสงค์ที่จะเป็นหุ่นเชิดเพราะเนี่ยนะครับเวลาเขาขังเนี่ย เขาไม่ได้ขังคนเชิด เขาขังหุ่น
อ๋อ
เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ คือในทางการเมืองเนี่ย นะครับมันเห็นกันทั้งกระดาน วันนี้เนี่ยนะครับคุณชาญชัย พี่นกเขาคุณสมชายแสวงการพลเรือเอกพจุล อาจารย์เจตนไปปปช
ค่ะ เรื่อง ร้อยสี่สิบสี่ เหรอคะ
มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
อืม
ว่าขาดเอกสารอะไร ขอหน่วยงานราชการไม่ได้เอาไปประเคน ไปนะครับถ้าเข้าวัดก็ไปถวายเพลให้ครบหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คาดว่าในอีกไม่กี่วันข้างหน้าปปช.ต้องส่งเรื่อง ไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
พอไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ ต้องนับถอยหลังแล้วนะ สิบห้าวัน
ค่ะ
เห็นไหม ซึ่งนั่นพายุใหญ่ แต่เรื่องของคุณอุ๊งอิ๊งนั้นเนี่ยนะครับ เดือนนี้ทั้งเดือนดูเสมือนว่านะครับความเป็นจริงนั้นเนี่ย การเงียบไปหนึ่งเดือนนั้นความจริงก็เป็นเรื่องที่ดีนะ แต่พอมันมีเรื่องกระทรวงวัฒนธรรมซึ่งอย่างไรก็ตาม ผมก็เชื่อว่าเขาเขาต้องเข้าเฝ้า เพื่อถวายสัตย์
วันพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ
วันพรุ่งนี้
อืม
นะครับแต่ว่าหลังจากนั้น
อืม
นะครับว่าใครจะไปร้องอย่างไรนั้นก็เป็นผลถัดจากนั้น นะครับเพราะว่าซึ่งความเป็นจริงนั้นเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะเพิ่มเหตุ แต่ว่าการเมืองก็คิดแบบ
อืม
เอาสมัยพลเอกประยุทธ์ได้เนี่ย
อ่า ที่ว่าถวายสัตย์ไม่ครบ
ไอ้ไอ้ถวายสัตย์ไม่ครบอีกเรื่องหนึ่งแต่หมายว่าหมายถึงว่านั่งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมเนี่ย
อืม
ก็ ก็ยังเนี่ยนะครับก็ยังไม่ไม่เสียสถานะ จะสังเกตว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมเข้าประชุมครม.เลย ในระหว่างนั่งกระทรวงกลาโหมนะ
อ๋อ
เพราะนี่นะครับ เขาจะเน้นวิธีการเงียบปากเป็นส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าทุกเรื่องราวมันจะประเดประดัง นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะเห็นด้วยไม่ด้วยไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าทันทีเรื่องกระทรวงวัฒนธรรม คนมาย้อนซอฟต์พาวเวอร์ไงซอฟต์พาวเวอร์ห้าพันล้านคืออะไรเห็นไหม
อืม อืม
เห็นไหมไอ้และไอ้ปราสาทสามปราสาทที่ขึ้นทะเบียนกรมศิลปากรสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมจะว่าอย่างไงเห็นไหมแต่ละเรื่องมันมันประเดประดังเข้ามาโดยไม่จำเป็นอะ
ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยนะครับบอกว่ากรรมใครกรรมมัน แต่ว่าเราเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ผมก็ไม่ได้เชื่อว่า นะครับการบริหารต่อไปมันก็ จะดีหรือจะพลิกอะไร แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับครม.ชุดนี้เนี่ย เดือนสิงหาก็จบแล้ว
อืม
นะครับคืออย่าไปแต่งห้องเยอะ
ชุด หนึ่งทับสอง เนี่ยนะคะหรือ
ก็
หนึ่งจุดห้า เนี่ย
ก็ก็บอกไงว่าอย่าไปแต่งห้องเยอะ นะครับ ให้เช่าเป็นรายเดือนเอาไว้
เออ อืม
นะครับ
แล้วโอกาสที่คุณชัยเกษมอะคะจะมาเป็นนายกเนี่ย วันนี้ก็เริ่มมีการพูดถึงกันเยอะมากๆ มีการย้อนไปดูวงสวิงต่างๆนานาว่าพอจะไหวไหม จะเป็นนายกได้ไหมนะคะ มีโอกาสที่จะยังคงเป็นค่ายพรรคเพื่อไทยในการเป็นนายกไหมคะคุณจตุพรคะ
นี่สิ แต่ปัญหาว่าคุณชัยเกษมเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาไปสัมภาษณ์เนี่ยนะครับช่องแปด
ค่ะ
ก็พูดน่าสนใจมาก
ว่ายังไงคะ
บอกอะไรก็แล้วแต่ ที่เขาไม่ได้ตั้งใจ จะตั้งเรา เขาตั้งเรา เพราะความจำเป็น
อ๋อ
เฉพาะครั้งเฉพาะคราวเนี่ยนะ ไม่สนุกที่จะไปทำหรอก เพราะทำแล้ว ก็ไม่ต่อเนื่อง แต่ไป เขาก็อาจจะบอกว่าที่ตั้งมา ไม่ได้มุ่งหมาย ที่ให้มาทำแบบนี้นะ อยากจะให้ไปทำอีกอย่างอย่างนี้กลายเป็นว่าที่ตั้งมาตั้งไม่จริง
อ
เห็นไหมื
ม
มันก็ไม่ง่ายนี่สัมภาษณ์ช่องแปด แม้ว่าจะสัมภาษณ์ภายหลัง อาจจะเบาวันนี้บ้าง เพราะคุณชัยเกษมเนี่ย เป็นอดีตอัยการสูงสุด
ค่ะ
เรื่องราวเนี่ยนะครับจะตามกันมาอีกเป็นพรวน นะครับเรื่องการไม่สั่งฟ้องคุณทักษิณ ในบางกรณีเนี่ยนะครับในยุคสมัยเนี่ย คุณชัยเกษมนี่นี่สัมภาษณ์อย่างนี้ก็รู้ตัวเลย นะครับ
อืม
เพราะ เขาไม่ประสงค์ที่จะเป็นหุ่นเชิด เพราะเนี่ยนะครับเวลาเขาขังเนี่ย เขาไม่ได้ขังคนเชิด เขาขังหุ่น <laughs> เห็นไหมทีนี้เนี่ย ที่สัมภาษณ์เนี่ยผมว่านี่เป็นสัจจวาจาเลย นะครับตอนแรกผมก็เพิ่งมามาเห็นเพราะก็ข่าวช่องคุณพุทธเนี่ยนะครับช่องแปดเมื่อคืนนี้ แต่ว่าผมก็เพิ่งมาเห็น ก็เห็นว่าคุณชัยเกษมแกก็แกก็รู้ว่าแก ผ่านโลกกันมาถึงขนาดนี้
อืม
นะครับแต่ละคำนี่ใช่หมดทุกข้อเลย ผมก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะอย่างไร นะครับการเป็นหนุนพรรคอื่นหรือไม่
อืม
นี่น่าสนใจ
อืม
เพราะเขามีประวัติในพรรคเพื่อไทย นะครับเพื่อไทยครั้งแรกเนี่ยผมก็อยู่ นะครับไปสนับสนุนพรรคเพื่อแผ่นดินพลเอกประชาพรหมนอก ซึ่งมีอยู่เก้าเสียง
ค่ะ
มาเป็นนายกรัฐมนตรีที่แพ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยนะครับ คือณขณะนี้เป็นความสับสนอลหม่าน
อืม
เพราะภายในเดือนนี้เนี่ยปรากฏการจะนะครับคุณทักษิณเนี่ยเราจะเห็นตัวที่ศาลอาญา
ค่ะ
เนื่องจากว่าคดีนี้โทษเกิน สิบปี นะครับซึ่งศาลไม่อนุญาต ให้พิจารณา
ลับหลัง
ลับหลัง นะครับที่ไปฟังทุกนัดนะ
อือฮึ
คือต้องไป ไม่ไปเนี่ยโดนหมายจับ
อืม อ๋อ
นะครับ ทีนี้เนี่ยครับเจ็ดนัดคุณทักษิณต้องไปแม้กระทั่งวันที่ตัวเองเบิกความ วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งในเรื่องพยานโจทก์แล้วก็นัดต่อไป จะเหลืออีกสี่นัดไม่นับวันพรุ่งนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ โทษศาลฎีกา
อืม
แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เรื่องชั้นสิบสี่
เรื่องชั้นสิบสี่ตั้งแต่วันที่สี่วันที่แปด ไอ้ตรงนั้นจะอื้ออึง
โอ้โห
นะครับคดีหนึ่งสองพิจารณาลับ
อืม
แต่ คดีชั้นสิบสี่พิจารณาเปิด
คราวนี้แหละ
ข่าวสารนะครับก็ดูพยานปากแรกเนี่ยครับซักมาเป็นข่าวใหญ่ไหม
ผบเรือนจำ
เรื่องมันก็อื้อ
อืม
นะครับและที่สำคัญที่สุดคือว่า เรื่องบ่อนคาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์จะว่ายังไง
อืม
ที่บอกว่าจะเลื่อนไปก็เชื่ออะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวขยับโน่นนี่นั่น นะครับแม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้าน อย่างคุณไอติมนี่ก็พูดเหมือนกันนะครับซึ่งก็ผมก็เห็นอย่างนั้น นะครับว่าคุณก็ยังไม่ถอน
ใช่ค่ะ
นะครับเอาวันที่สามเปิดมาเรื่องนี้โทษกรรมก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะ
อือฮึ
แต่ว่า หลังจากพิจารณาเรื่องนี้เสร็จ
ก็สัปดาห์หน้าก็อาจจะเป็น
ก็ Entertainment Complex เหมือนเดิม
อืม
บ่อนคาสิโนเหมือนเดิมถ้าไม่มีเรื่องใหม่มาแทนที่ เพราะฉะนั้นการบอกว่าจะเลื่อน สองสามเดือนนั้นมันเชื่อไม่ได้ นะครับตอนแรกโฆษกพรรคบอกวันที่เก้าเนี่ยนะครับ
อืม
อย่างไรก็ต้องเอาไว้ได้
อือฮึ
นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า Entertainment ถ้าไม่มีบ่อนเขาไม่มาลงทุน ไอ้นี่เขาก็มีความชัดเจน เพราะฉะนั้นในแต่ละสถานการณ์นั้น มันไม่ได้อยู่ที่ใครมาบริหารประเทศหรอก ใคร นะครับ ใครจะมาบริหารประเทศนั้นเป็นเรื่องเล็ก
ค่ะ
ปัญหาว่าเขามาบริหารประเทศแล้วก็ทำอะไร ที่สร้างความหายนะให้กับชาติไอ้นั่นประชาชนพร้อมจะสวนเขา
แล้วโมเดลที่ล่าสุดคุณเท้งออกมาเปิดเนี่ยล่ะคะ ว่า เดี๋ยวช่วยโหวตเลือกนายกให้ แต่ว่าไม่ร่วมรัฐบาลนะ แต่เงื่อนไขก็คือต้องเป็นรัฐบาลชั่วคราว เพื่อที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่ แล้วต้องทำประชามติเลือกสสร
คือจะชั่วคราวหรือจะชั่วถาวรก็ตามมันนะ คือหลักก็คือว่า คือเดิมเนี่ยนะครับ ก็มีวันนี้ก็มีการถามว่า ว่าทำไมเรียกร้องให้ลาออก ในส่วนของรวมพลังแผ่นดิน ก็คือการเรียกร้องว่าหลังจากคลิปเสียงเนี่ย เราต้องการให้เขารับผิดชอบ ในขณะนั้นเพราะยังไม่เกี่ยวกับสภา
อืม มันเป็นความผิดเฉพาะตน
เป็นเป็นเป็นการกระทำเฉพาะตน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้า นะครับถ้านายกซึ่งก่อนถูกสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ เขาจะเลือกไปด้วยการยุบสภาก็เรื่องของเขา
อืม
แต่เนี่ยนะครับในภาคประชาชนเนี่ย เขาก็เรียกร้องเนี่ยนะครับตามความเสียหายที่เป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
นะครับก็คือเมื่อคุณการกระทำของคุณ ก็เรียกร้องให้คุณลาออก บางคนก็คิดไปเลยเถิดว่า เห็นไหมคิดคิดการใหญ่คิดการใหญ่ เพราะการเรียกร้องเนี่ยนะครับถ้าอยู่ดีๆ คุณอุ๊งอิ๊งเธอพูดคนเดียวเนี่ย เราไปเรียกร้อง
ยุบสภา
ยุบสภา เห็นไหมมันก็ไม่สมเหตุสมผลนะ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะเกิดจากการกระทำของเธอคนเดียว
อืม
แต่ถ้าเธอจะเลือก ในขณะนั้นว่า ฉันจะไปด้วยการยุบสภา เธอจะตีลังกาไปหรือจะเดินไป ก็เป็นเสรีภาพของเธอนะ นะครับไม่ใช่ว่าไอ้การไปเรียกร้องให้ลาออกเนี่ย นะครับจะไปไปคิดคิดนู่นคิดนี่พยายามจะอธิบายความ ผมวันนี้ก็อธิบายต่อหน้าเหมือนกันไม่ขัดข้องคุณจะไปยังไงก็ได้แต่ว่าไอ้การเรียกร้องความรับผิดชอบจากการกระทำโดยตัวเนี่ย นะครับคือนี่ครับเขาไปพูดโทรศัพท์
อืม
แล้วก็มีปัญหาตามความที่ปรากฏ
ค่ะ
อยู่ดีๆเนี่ยนะครับไอ้การที่คุณไปพูดโทรศัพท์เนี่ย ต้องยุบสภาเห็นไหมมันคนละเรื่องอีกใช่ไหม
เออพา พาไปกันหมดเลย
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็เรียกร้องตามข้อเท็จจริงณขณะนั้น คือเรียกร้องให้มีการลาออก แต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าเขาต้องการไปด้วยการยุบสภาก็เรื่องของเขา นะครับไม่ใช่ไปขัดแย้ง นะครับกับพรรคประชาชน ที่ไปเรียกร้องให้ยุบสภา นะครับจนกระทั่งปรากฏข่าวใหม่เนี่ยนะครับที่มาเนี่ย
ค่ะ
ว่า ว่าพร้อมจะยกมือให้
เออ
แลกกับเรื่องนะครับ เรื่องรัฐธรรมนูญกับการยุบสภา
ใช่ค่ะ อืม
อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยที่ผมบอกว่าการเมืองก็คิดกันเป็นวันๆนะครับจะคิดเหมือนทุกวันกันไม่ได้ นะครับก่อนหน้านี้อย่างที่ผมบอกว่าทำไมเรียกร้องแค่นี้ ผมก็บอกเขาก็ตอบแล้วไง ไม่ยุบสภาไม่ลาออก ไม่ลาออกไม่ยุบสภา นะครับแต่ภาคประชาชนเนี่ยเขาก็ต้องไปทีละขั้นเนี่ย นะครับเพราะว่า นะครับ เราไม่ได้ไป ประสงค์จะเข้าไปมีอำนาจแทนเนี่ย แต่เราประสงค์เนี่ยนะครับ ในเรื่องของการ รักษาไว้ซึ่งชาติบ้านเมือง นะครับแต่ไม่ขัดข้องคุณจะตีลังกาออกคุณจะเดินออก แต่ว่าเวลาเนี่ย นะครับมันก็เนิ่นนานเพราะคุณแสดงเจตนาเลยว่า อย่างไรก็ไม่ลาออกไม่ยุบสภา นะครับเขาก็ปฏิเสธอย่างเสียงดังนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเสนอลาออกเพราะไปคิดอีกอย่างไม่ใช่มันเรียงตามลำดับตามการกระทำณขณะนั้นนั้นเพราะเนี่ยนะครับ การรวมตัวกันเนี่ยมันมาจากคลิป นะครับและพูดโดยคนเดียว จึงเรียกร้องให้มีการลาออก ส่วนว่าเขาจะเลือกทางยุบสภา เราจะไปขัดอะไรกันได้เห็นไหม ทีนี้นะครับไอ้ศิลปะวิธีการอะไรต่างๆนั้น เราต่างก็ผ่านเรื่องราวกันมาเนี่ยนะครับเห็นทุกสิ่งทุกอย่างกันมา ท้ายที่สุดนั้น จะจะจะไม่ไปดีๆแต่จะแต่จะพังชนิดที่ ไม่เหลือสภาพ เป็นอย่างนี้กันทุกครั้ง
อืม
นะครับและครั้งนี้ผมก็ประหลาดใจเท่านั้นเอง กำลังจะไปฟาดกับรัฐบาลฝ่ายค้านมายืนขวาง ว่าอย่าทำเขาอย่าทำเขานะ ผมเราเองก็ก็มึนกับการเมืองสภาพแบบนี้แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับก็คือหมายความว่า กระดานทางการเมืองมันมีเรื่องราวให้เราเห็นกันทุกวัน นี่ไม่รู้ว่านะครับวันที่สี่พยานอื่นใดนั้นเนี่ย นะครับจะให้การกันเป็นอย่างไรกับศาลนะเพราะเป็นระบบไต่สวน
อ
นะครับ
ืม
และรวมกระทั่งในแต่ละเรื่องราวถัดจากนี้ไปนั้น จะปรากฏการเรื่องใดๆบ้าง นะครับแต่ว่าถ้าเรามองมิติทางการเมืองนั้น
อืม
นะครับอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเล่นการเมืองตัวตรงนั้น นะครับภายใต้สถานการณ์แบบนี้ นะครับความเป็นจริงก็จะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับประชาชน และผมวาดหวังว่านะครับว่า สี่สิบสี่ คนเนี่ยที่อยู่ในปปช.เขาจะรอดกันเสียด้วยซ้ำ แต่ถ้าอะไรเนี่ยนะครับที่สังคมคลางแคลงใจเนี่ย มันจะกลายเป็นผลร้าย มากกว่าเป็นผลดี นะครับอาจจะไม่เหลือรอดสักคนซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย นะครับเพียงแต่ว่าที่ผมบอกว่า ไม่มีอะไร ที่ใหญ่ไปกว่าการยืนตัวตรง นะครับโดยเฉพาะเรื่องชาติบ้านเมือง เหตุผลเนี่ยนะครับเขาอาจจะบอกอธิบาย ผมก็บอกเขาฟังไม่ขึ้นเขาบอกไม่จำเป็นจะต้องทำตามผมก็บอกไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำตาม นะครับแต่ว่าคุณวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาได้ คนอื่นเขาก็วิพากษ์วิจารณ์คุณได้นะครับนั่นก็เสรีภาพของประชาชนเหมือนกันนะครับคุณพรรคเราก็แค่เป็นประชาชนที่ไม่ได้เป็นอะไรกับพรรคคุณ
อืมเพราะฉะนั้นทางการเมืองหลังจากนี้เนี่ยร้อนแรงอย่างยิ่งนะคะช็อต ล่าสุดวันพรุ่งนี้ก็รอดูก็แล้วกันนะคะแต่ว่าเบื้องต้นคุณจตุพรก็บอกแล้วว่ายังไงเธอก็คงไป ถวายสัตย์ในวันพรุ่งนี้
คือความเป็นจริงเนี่ยถ้าเธอคิด ว่าในระหว่างที่เป็นปัญหาเนี่ย ได้แสดงเจตนาประสงค์ ก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมยังว่างได้
อืม
รัฐมนตรีวัฒนธรรมตั้งใครไปรักษาก่อนก็ได้มั้ง นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นห่วงวัฒนธรรม แต่ไม่ห่วงเรื่องดินแดน
เออ
คืออะไรประเทศไทยมันอะไร นะครับ
อืม
บ้านเมืองมีปัญหาศึกสงคราม นั่นไม่มีกระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
อืม
นะครับ ยึดมั่นใน กระทรวงวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์ คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับมันมันลักลั่นหมด
นี่
คือการเมืองคิดมิติเรื่องการต่อรอง นะครับเงื่อนไขว่าใครจะเข้ามารักษาสภาพได้ นะครับให้เชื่อผมสักอย่าง นะครับพอถึงเวลานี่ นะครับไม่มีใครเอาอยู่หรอก และเนี่ยนะครับสถานการณ์ ไม่ได้รอคุณไปถึงวันตั้งรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมหรอก
อืมเพราะว่าจากกระแสข่าวเนี่ยก็คือเห็นว่าประมาณสองเดือน สองสาม เดือนราวๆนี้นะคะ
ซึ่งคุณวิ่งอยู่ไม่ถึงวันนั้น
อืมเท่าที่ฟังคุณจตุพรนี่ก็ดูเหมือนว่าไม่เกินสิงหาคมเนี่ยใช่ไหมคะ
ภายในสิงหาเนี่ยมีคำตอบอยู่หลากหลายเรื่องราว นะครับเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะครับผมเองก็หารือกัน
อืม
แต่ละคนก็ผ่านอะไรกันมามากเนี่ย นะครับ ก็ ก็ก็วิเคราะห์สถานการณ์ด้วยความเข้าใจ ไม่รีบเกินกว่าสถานการณ์นะครับและก็ผมเองก็มองว่า ในแต่ละเรื่องราวนั้น เราจะเจอนะครับกับหลายสิ่งที่เราคาดไม่ถึง และก็ที่สำคัญก็คือว่า เราไม่เคยเรียก นะครับการรัฐประหาร ไม่เอาการรัฐประหาร
อืม
นะครับและเวลาเขารัฐประหารเนี่ยเขาก็คงล็อกคอผมคนแรก นะครับตามสไตล์อาจจะเป็นคนที่สองที่สามก็ได้นะครับ
อืม
ไม่ได้อาจจะคิดไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแต่ว่า เรานะครับได้แสดงจุดยืนชัดเจน นะครับไม่ว่าใครจะผ่านอย่างไรกันมาก็ตาม แต่ว่า บ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับคนที่เปิดประตูให้กับการรัฐประหาร ที่ดีที่สุดก็คือรัฐบาล นะครับผมวาดหวังว่าฝ่ายค้านไม่ควรจะไปแย่งซีน นะครับที่สำคัญเนี่ยถ้ายืนตัวตรงนะครับรัฐประหารไม่สามารถที่จะเข้ามาได้
Music.